กลับมาอีกครั้งครับกับเทอม สาม ภาพยนตร์สยองขวัญในรั้วมหาลัย เป็นหนังที่ผมค่อนข้างจะชอบอยู่เหมือนกันนะครับในภาคที่แล้ว ในชื่อของมันก็คือเทอม สอง นั่นแหละครับแม้ว่านี้จะเป็นหนึ่งในหนังที่เสียงแตกมากๆก็ตาม มีทั้งคนที่ชอบกับคนที่เกลียดมันไปเลย อันนี้ก็เข้าใจได้ครับ เพราะแนวทางของหนังเนี่ยมันก็แตกต่างจริงๆนั่นแหละครับ และในภาคใหม่นี้นะจะเป็นยังไงบ้าง จะสยองแค่ไหน ยังติดตลกอยู่ไหม วันนี้ผมดูแล้วจะมาแบ่งปันความรู้สึกของตัวเองให้ฟังกันครับกับเทอม สาม รีวิว by mheemovie ครับ ภาพยนตร์นั้นจะบอกเล่าเรื่องราวสยองขวัญในรั้วมหาลัย สาม เรื่องครับ โดยที่แต่ละเรื่องนั้นไม่เกี่ยวข้องกันเลย ไม่ใช่แค่พล็อต แต่ mood and tone ของเรื่องก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันทีหลังว่าแต่ละเรื่องนั้นต่างกันยังไง แต่จะขอบอกเล่าภาพรวมของหนังก่อนแล้วกันครับ จุดร่วมที่มีเหมือนกันก่อน ต้องบอกว่าเทอม สาม นั้นยังคงสืบทอดเจตนารมณ์ของเทอม สอง มาอย่างไม่เปลี่ยนแนวทางแถมดูเหมือนจะลงลึกไปมากกว่าเดิมครับ หนังดูจะไม่พยายามทำตามขนบหนังสยองขวัญเดิมๆ มีจังหวะการเล่าเป็นของตัวเองครับ ตัวละครต่างๆนั้นก็จะมี reaction ต่อความสยองขวัญลึกลับ ในอีกรูปแบบหนึ่งครับ อาจจะมีติดตลกนิดๆ แต่ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ หรือว่าจะตลกแบบตั้งใจหรือ comedy ไปเลย ทั้งสามเรื่องนั้นเนี่ยก็มีพล็อตที่น่าสนใจแล้วก็การดำเนินเรื่องที่สนุกพอๆกันครับ เอาจริงๆแล้วหนังอย่างเทอม สาม ที่บอกเล่าเรื่องราวสยองขวัญในรั้วมหาลัยเนี่ยมันก็ให้ feel คล้ายๆกับผีญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ สิ่งมหัศจรรย์หรือว่าสิ่งอาถรรพ์ในโรงเรียน ตำนานฮานาโกะ บันได สิบสาม ขั้น วิญญาณในลู่ไหว้ที่สี่ ใครที่เคยอ่านมังงะเรื่องนูเบเมื่อสูญล่าปีศาจก็จะ get feel เรื่องสยองขวัญแบบนี้ดีครับ มันเป็นเรื่องเล่าที่ไม่ได้รัดกุมอะไรมากมายอะไรเลย บางครั้งเนี่ยเหมือนกับถูกแต่งขึ้นโดยเด็กๆด้วยซ้ำ มีองค์ประกอบหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างที่ชวนเอ๊ะ ตอนเด็กๆเนี่ยฟังแล้วก็อาจจะดูน่ากลัวก็จริง แต่โตมาแล้วก็จะรู้สึกว่าเรากลัวมันไปได้ยังไงวะ ซึ่งก็ไม่แปลกครับ มันถูกเล่าในรั้วโรงเรียนหรือว่ามหาลัย เรื่องเล่าในเทอม สาม ก็เช่นเดียวกันครับ ทำนองนี้เลย แต่มันถูกเสริมความจริงจังขึ้นมาพอสมควรครับ สิ่งที่อัปเกรดมาจากภาคที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดๆเลยก็คือด้าน production ครับ สวยมากเลยแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ location เป็นหนังผีที่สถานที่และก็องค์ประกอบฉากสวยจับใจ อาจจะดูแปลกๆ แต่ว่ามันช่วยบิวบรรยากาศขนลุกได้เยี่ยมครับ มุมมืดไม่น่าไว้ใจ พื้นที่เปล่าเปลี่ยว อาคารร้างที่แค่เห็นก็ขาสั่นแล้ว ตัวละครในภาคนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ ผมคิดว่าน่าสนใจกว่าเทอม สอง นะ โดยเฉพาะการออกแบบบุคลิกที่ทำให้หนังเนี่ยสนุกขึ้นได้เป็นกอง พล็อตที่หนักแน่นขึ้น production ที่อลังการขึ้น และตัวละครที่น่าสนใจมากขึ้น นี่คือ สาม อย่างที่ผมคิดว่าเทอม สาม นั้นพัฒนาขึ้นมาจากภาคที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดครับ ทำไมผมถึงไม่พูดถึงจุดที่สำคัญที่สุดของหนังผีอย่างฉากหลอกเลยล่ะ คือมันพูดยากเหมือนกันครับ ถ้าว่ากันเรื่องเทคนิคการหลอกลูกล่อลูกชน เทอมสามดีกว่าเทอมสองชัดเจน แต่น่ากลัวกว่าหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่ครับ และการที่ฉากหลอกในหนังผีนั้นทำออกมาได้ไม่น่ากลัว มันก็มีเหตุผลหลักๆอยู่สองอย่างครับ คือทำไม่ถึงกับไม่ได้ตั้งใจจะทำให้กลัวขนาดนั้น ส่วนตัวของซีรีส์เทอมแล้วเนี่ย ผมมองว่าเป็นอย่างหลังมากกว่าครับ อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้าครับ ตัวหนังเนี่ยมันมีความชัดเจนมากๆ ปกติการทำให้คนกลัวในภาพยนตร์สยองขวัญเนี่ย ผมเปรียบได้กับการต่อยมวยครับ มันต้องไล่จากแย็บเบาๆครับ แล้วก็ค่อยๆหนักขึ้น หนักขึ้น จนกระทั่งพยายามลุกใส่ทุกทิศทุกทางครับ ตอนให้คนดูรู้สึกจนมุม หลังพิงเชือกให้ได้ ในเทอมสามเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแบบนั้น จังหวะของหนังเนี่ยไม่ได้ไล่ล่าบีบคั้นให้เราแบบเอาเป็นเอาตาย ผีน่ากลัวไหมเนี่ยก็น่ากลัว jump scare มีไหมก็มีอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปที่ความสร้างสรรค์แล้วก็ใช้ตัวละครมาเป็นส่วนร่วมในฉากหลอกค่อนข้างเยอะครับ มากกว่าจะมาทำให้กลัวเฉยๆ ตัวหนังเนี่ยจะมีการไขปริศนา puzzle เล็กๆน้อยๆตลอดทาง มันก็เลยให้ความรู้สึกว่าดูสนุกแล้วก็ลุ้นมากกว่าที่จะตื่นเต้นตกใจครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน มาถึงตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้อวยอย่างเดียวนะครับ ยังมีจุดที่ไม่ชอบอยู่ในเทอมสาม แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ต่อไปนี้เนี่ยจะขอเจาะลงไปในแต่ละตอนในหนังกันเลยครับว่ารู้สึกยังไงกันบ้างเป็นเรื่องๆครับตามระดับความชอบ ซึ่งต้องบอกว่าผมชอบมันจากน้อยไปมากตามลำดับในหนัง ซึ่งเรื่องแรกของมันก็คือขบวนแห่นั่นเองครับ พล็อตเกี่ยวกับนักศึกษาคณะศิลปกรรมสองคนครับในมหาลัยหนึ่งที่เชียงใหม่ ตัดสินใจไปขอพรกับตำนานเมืองอย่างแม่นาง เรื่องแรกเนี่ยมีความสยองขวัญตามขนบมากที่สุดแล้วในบรรดาสามเรื่องครับ ใกล้เคียงกับเรื่องเล่าผีๆที่เราเคยฟังมา ดูจากพล็อตแล้วเนี่ยนี่เป็นพล็อตที่ผมชอบที่สุดในบรรดาหนังสามเรื่องเลยครับ ชอบจริงๆครับพวกตำนานเมือง ผีโบราณที่มีที่มาที่ไปยาวๆทำนองนี้เนี่ยครับ ทุกองค์ประกอบในเรื่องเนี่ยก็โอเค ทั้งตัวละครของฮ่องเต้ครับ คนนี้เนี่ยแสดงโดยบักเซียงไทยบ้าน ผมชอบแกนะ เป็นนักแสดงที่มีความเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์สุดๆ ก้อยหรือว่าอุ้มอิสยาครับ คนนี้เนี่ยผมจำได้เลยแหละ เกรซแบดจีเนียส แสดงดีเหมือนกันครับ ทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยต้องแสดงความสัมพันธ์ในบางรูปแบบต่อกันครับ ซึ่งก็ทำให้เราอินได้พอประมาณ ซึ่งความอินระหว่างทั้งคู่เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในเรื่องนี้ครับ ตัวตนของผีในตอนขบวนแห่นี้ทำออกมาได้น่ากลัว เผลอๆจะน่ากลัวมากที่สุดในบรรดาสามเรื่องครับ ตัวละครดี ผีก็น่ากลัว เรื่องราวก็น่าสนใจ ทำไมผมดันชอบตอนนี้น้อยที่สุด คำตอบง่ายๆเลยก็คือมันสั้นเกินไปครับ พล็อตของตอนนี้เนี่ยสามารถลากยาวได้มากกว่านี้มาก หลังจากช่วงบิวแล้วครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดูห้วนไปซะหมด ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ถ้าเกิดว่าคิดตามปมทุกอย่างที่หนังให้มา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะลากยาวกว่านี้มากครับสำหรับผมพล็อตมันใหญ่เกินกว่าจะเป็นหนังสั้นแล้วก็รู้สึกว่านอกจากแม่นางแล้วผีตัวอื่นๆเนี่ยในตอนที่ทำออกมาก็ค่อนข้างจะเฉยๆครับใส่ ซี จี มาพอสมควรพอไม่เนียนก็ทำให้เราหลุดออกจากหนังได้ง่ายแม้ตัวผีจะน่าสนใจแต่ลูกเล่นของฉากหลอกนั้นตรงไปตรงมามากกว่าสองตอนที่เหลือพอสมควรครับ ต่อมาเรื่องที่สองครับพี่เทคว่าด้วยการรับน้องแล้วก็ระบบโซตัส ทีแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองน่าจะไม่ชอบตอนนี้เลยนะครับเพราะส่วนตัวเนี่ยไม่อินกับเรื่องนี้มากๆแต่กลับดูพี่เทคสนุกกว่าที่คิดครับสิ่งที่เตะตาอย่างแรกของตอนนี้เลยก็คือตัวละครและก็นักแสดงครับบอกเลยว่าเล่นได้ดีครับ เอิร์ธตัวละครรุ่นพี่หัวขบถพูดจาขวานผ่าซากพร้อมชนระบบครับตัวละครนี้เนี่ยเล่นโดยคุณจำพิสิทธิ์พลไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคยเห็นเขาในหนังเรื่องไหนมาก่อนแต่ชอบ energy เวลาแสดงครับเป็นนักแสดงที่ส่งพลังออกมาถึงคนดูได้ดีเลยแหละปกติไม่ค่อยชมผู้ชายนะครับบอกไว้ก่อนเลยตัวละครของซันรุ่นน้องครับที่แสดงโดยอัดอวัตก็มี character ที่น่าลึกลับแล้วก็น่าค้นหาครับแค่สองคนนี้เนี่ยทำให้เรื่องราวที่ดูธรรมดาอย่างความขัดแย้งระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องการตั้งคำถามเกี่ยวกับระบบโซตัสน่าสนใจขึ้นมาเลยและยิ่งพอเข้าสู่เรื่องราวความลึกลับก็ยิ่งน่าสนใจครับจังหวะการดำเนินเรื่องรวมไปถึงเทคนิคด้านภาพต่างๆไหนจะบรรยากาศและก็องค์ประกอบฉากด้วยผมรู้สึกว่าตอนพี่เทคนั้นทำออกมาได้ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วในบรรดาสามเรื่องครับใครที่ชอบหนังหรือว่าซีรีส์สยองฝั่งตะวันตกน่าจะถูกใจนั่นแหละครับแต่ว่าติดนิดนึงจริงๆแม้ว่าจะชอบช่วงต้นของมันมากแต่ผมรู้สึกว่าช่วงไคลแม็กซ์ของมันเนี่ยลากยาวไปหน่อยครับ คือลากยาวจริงๆอยากให้ทุกคนลองดูนะครับมันนานเลยแหละประกอบกับโชว์ของมากจนล้นไปนิดนึงมันอาจจะไม่ล้นก็ได้ครับเพราะว่าตัวหนังดูจะมีสัญญาบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยความที่มันไม่มีเวลาให้อธิบายหรือว่าบีบคั้นมากมายเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ impact เท่าที่ควรครับประกอบกับตัวตนของผีในตอนนี้เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันไปสุดได้มากกว่านี้ครับผมเนี่ยไม่ค่อยติดในความแฟนตาซีของมันแต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างทื่อในแง่ของการนำเสนอทำให้ความลี้ลับที่ปูมาเนี่ยหายไปเยอะทีเดียวครับนี่คืออันดับสองของเทอมสามที่ผมชอบนะครับ เรื่องที่สามครับศาลล่องหน นี่คือตอนที่น่ากลัวน้อยที่สุดตลกเยอะที่สุดแต่ก็สืบทอดความเป็นเทอมออกมาได้ดีที่สุดเหมือนกันครับ มันเป็นตอนที่มีลูกเล่นสนุกมากๆครับโดยใช้แกนหลักของเรื่องอย่างศาลล่องหนนี่แหละมันออกแบบมาได้ชวนเหวอครับแต่ก็น่าสนุกมีความเป็นตำนานเฉพาะโดยที่ยังไม่ทิ้งความลี้ลับไปซะจนหมดสิ้นเสน่ห์ตัวละครเองก็ไม่ได้มีปูมหลังอะไรเยอะมากมายครับวานฮาเล่มินพวกเขาก็เป็นแค่นักศึกษาธรรมดาธรรมดาเกรียนบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันให้ความรู้สึกว่าเออ นี่แหละเด็กมหาลัยที่พวกกูเคยเป็น มันก็แค่คนธรรมดาที่เข้าไปเจอผีแล้วก็หาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์ลี้ลับพวกนี้ไปก็แค่นั้นเองครับ เราจะได้เห็น react แบบทั้งกลัวหัวหด หรือว่าสั่นสู้กูไม่ไหวแล้วจากบรรดาตัวละครครับ ก็ต้องบอกว่าตลกสุดๆครับ ทุกคนเล่นดีมาก เคมีเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเข้าขาแบบสุดๆ โดยเฉพาะแพรวาครับ โดนตกจากฮอร์โมนมาแล้วเนี่ยก็ยังโดนตกเรื่องนี้ต่ออีก เธอเป็นตัวขโมยซีนอย่างแท้จริงครับ เราจะได้ลุ้นว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงกันแน่ เรื่องราวมันจะลงเอยที่จุดไหน ฉากต่อฉากทำออกมาได้อย่างสร้างสรรค์ครับ อย่างที่บอกจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยแหละ จะหยิบจับอะไรต่อไปเนี่ยมันก็เลยง่าย และนี่ก็คือตอนที่ผมรู้สึกว่ามันสมบูรณ์ที่สุดในแนวทางของตัวเองครับ นี่แหละครับคือจุดที่ผมรู้สึกว่าอีกสองตอนที่เหลือนั้นขาดหายไป มันเริ่มต้นด้วยพล็อตและองค์ประกอบที่ใหญ่โต แต่จบลงได้ห้วนเกินไป ผมรู้สึกว่าดูสองตอนแรกมันเหมือนกับการดูหนังยาวที่ถูกย่อลงมา มากกว่าที่จะดูหนังสั้นแต่เติมส่วนขยายเข้าไป แต่ละตอนเนี่ยกินเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเลยนะครับ มันไม่ใช่ทั้งหนังสั้น แต่จะเรียกว่าหนังยาวก็ไม่ใช่อีก มันอยู่กลางๆตรงนั้นครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าสารล่องหนนั้นเป็นเรื่องเดียวที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันเต็มอิ่มและก็ครบถ้วนในสิ่งที่มันต้องการจะนำเสนอครับ เทอมสามคือหนังสยองขวัญที่ดูสนุกและก็เพลินมากๆเรื่องหนึ่งครับ เป็นหนังไทยที่มี production ที่ดี นักแสดงที่เยี่ยม แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการออกแบบที่สร้างสรรค์ครับ แน่นอนครับ มันเป็นหนังที่อาจจะมีความติดตลก ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เกลียดความตลกในหนังไทยหรอกนะครับ แต่เกลียดการตลกแบบมักง่าย แล้วก็ฉากที่ฉาบฉวยมากกว่า ซึ่งเทอมสามไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ผมการันตี อย่างไรก็ตามครับ นี่ไม่ใช่หนังผีที่จะหลอกหลอนเน้นสยองจนคุณตายคาโลงเช่นเดียวกัน ถ้าจะมาหวังกลัวแบบ hardcore ก็คงจะไม่สมหวังครับ จริงๆแล้วเทอมสามสำหรับผมเนี่ยให้ง่ายๆเลยนะครับ คุณชอบเทอมสองไหมล่ะ ถ้าดูเทอมสองแล้วรู้สึกสนุก หรืออาจจะเฉยๆมาก่อน ผมว่าดูภาคนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาครับ หลายๆอย่างเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นมาจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าดูเทอมสองแล้วไม่ชอบเลย เกลียดมาก อันนี้ก็ไม่ชอบภาคนี้แน่นอนครับ มันยังเป็นหนังที่มีแนวทางหนักแน่นในตัวเองเช่นเดิมครับ สำหรับผมเนี่ยชอบนะครับ สนุกดี เจ็ดเต็มสิบ จากหมีมูฟวี่ให้กับหนังเรื่องนี้ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ผมบอกเสมอย้ำทุกครั้งครับว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ หนังจะสนุกหรือไม่ไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวคุณและตาของคุณเองเท่านั้นครับ เรื่องสยองในรั้วมหาลัยครั้งนี้จะจับใจคุณแค่ไหน พิสูจน์ได้ด้วยตาของคุณเองครับ กับเทอมสามฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ